สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ผมไว้นะครับ
บีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาเล่นอะไร
เบสบอลค่ะ
จริงเปล่า
จริง
คือ BedWars นี่เป็นเกมที่มันโหดมากเลยนะเว้ยมันต้อง พี พี นะเว้ย
หรอแล้วไงอ่ะ
เธอเธอสู้ได้แล้วเธอทำอะไรเนี่ย
แล้วเธอทำอะไรเนี่ย
ทำไมเธอเหลือแต่หัว
ตรงนี้แหละ
อะไรวะเอาวะ
เฮ้ย
นะครับก็ BedWars ทาง hypixel เขาอัปเดตเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาผมก็เลยว่าจะลองเล่นแต่นี้ผมเนี่ย เคยเล่นอยู่ประมาณ สามสี่ ทีแล้วผมก็ไม่เล่นอีกเลยเพราะมันเล่นไม่เป็นเว้ยทีเนี้ยบีอ่ะมันแอบเล่นบ่อย มันชอบเล่นบ่อยมากตอนนี้มันติดก็เลยจะมา cast ดูแล้วให้บีเป็นคนนำนะครับ
โอ้โห
โอเคนะ
โอเคโอเคโอเค
อ่าเล่นแบบไหน
ลองเล่นแบบสองคนก่อนไหมหรือว่าจะแบกทีม เฮ้ยหรือว่าจะสี่
ไม่รู้แล้วแต่
ติ๊กตอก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 ติ๊กติ๊ก สี่ก็ได้ปะ
ตึ๊ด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  ฮึบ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 
เดี๋ยวจะคอยก้มเตียงเหมือนเดิม ฮึบ เป็นไงบ้างหนาวไหม
ตกเลย ตกไปเลย โอเค ตกไปสิรออะไรเออตกไปเลยเยี่ยม มันต้องอย่างนั้น เธอ เธอนี่ไป
เลย
มาหยิบมาหยิบหยิบเขาทิ้งไว้ตรงนี้นะ
โอเค
เอาบล็อกมามาแลกเปลี่ยนให้หน่อยเร็ว
บล็อกมาแลกเปลี่ยน
เฮ้ยเธอมาเอาอีกอันนึง ฮึบเดี๋ยวเขาไปเคลียร์ก่อน โอเค ตายโอเค มาเดี๋ยวมันไปเร็วเดี๋ยวมันไปเร็ว นี่นี่เอาไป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 เลย เร็วเธอเร็ว
พูดอะไรวะ
เอา diamond เคนมาแล้วคนโดนบุกแล้ว
เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
โอเคโอ้ยอย่าตายตาย
อย่าตายนะ
โอ้ยตายโอ้ย
ไม่ตายนะ
โอ้โอ้โอ้
ดีมาก
เอา diamond อีกเธอ diamond อีกเร็วเร็วเร็ว
อะไรวะ
เอา diamond diamond เอาบล็อกมาให้ด้วยเอาบล็อกมาให้ด้วย
บล็อก
บล็อกบล็อกบล็อก เฮ้ยมีทองเก็บไว้เยอะนะ
เออ เออเอาบล็อกไปเขาโยนให้แล้ว
เฮ้ยเธอมีคนมา
เออระวัง
ช่วยกันอยู่ช่วยกันอยู่ช่วยหน่อย
เฮ้ยเขากุมทองกับ diamond อยู่อะ
โอเคตายโอเค ตอนนี้คือเขาขาดเพชรเขาขาดเอ่อยังไงยังไงดี
เขากำลังสร้าง เมืองของเรา
โอเคโอเคไอ้นี่ไปไอ้นี่ไปเธอทำไปเธอทำไปโอ้ โอ้โอ้โอ้ ฮู้ฮู้ เธอ
ฮะ
เออ สีแดงมันคงไม่มาตรงกลางใช่ไหม
ใช่ ใช่ซ้ำอะไร
ไม่มาไม่มาโอเคฮะตอนนี้ผมกลับมาฟาร์มของก่อนนะครับ มีทองเยอะยัง
เยอะแล้ว
มันจะไประเบิดบ้านมัน นั่นแหละ มันต้อง
อยู่เจ็ดก่อน
ไหนว่าทอง
อยู่นี่อยู่นี่
มีก้อนมีก้อน
เจ็ดก้อนโยนให้แล้วนี่
มามา
เอาอีกไหมอีกเจ็ดก้อน
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนพักก่อน โอเค โอเค ระเบิดลูกหนึ่งครับไประเบิดเตียงมันไปเลยก็ก็เลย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  ยังไงก็แตกยังไงก็ระเบิดเฮ้ยมันต่อมาแล้วว่ะเธอ
ตายแล้ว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 
โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกขอร้องขอร้อง
เออคือ
เธอการเตียงดีๆนะมันไปหาเธอแล้ว
ในความจริงในความฝันไปแล้วมันไปแล้วบล็อกมันไม่พอ มันมันมันรีบเบรกเพราะว่าเธอไปตีเตียงมัน
ฮึบ
อีกลูกก็เราหัวเราะก็ยังไม่พอเราสิบลูก เยี่ยมมีไฟ จะมาก็มาไม่มาก็ไม่มาเป็นไง
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้ว
ได้หนึ่งเตียงได้หนึ่งเตียง
เย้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 
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาแม่งตีเกือบไม่ได้ โอเค
เธอเขาฝากซื้อ diamond หนึ่งก้อน
นึงนึงมาเคลียร์กันมาก่อน เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้นึงเฮ้ยดาบหาย
ออกไปแล้วคนหนึ่ง
สีอะไร
แดง
ใช่เหรอ
เหลือคนหนึ่งไปจัดการเลยพี่ลูกพี่ลูกพี่
ได้ได้จัดให้น้องเธอเธอมาเอา diamond เลยก็ได้นะมันไม่ต่อมาหาเธอละ
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งเด้อเขามีลูกไฟมันเขาไม่กลัวแล้วจะต่อมาก็ต่อมา
อัปเกรดหนักๆอัปเกรดหนักๆแกตายแน่ฉันบอกเลยว่าแกจะไม่เหลือแม้แต่คนเดียว อ้าวสีแดงตายไปแล้วเหรอ
อ๋อออกแล้วมั้งกลัวเธอมั้ง
โอเคครับ ต่อไปสีอะไรดีฮะทุกคน
สีชมพูเลยค่ะ
สีชมพู
ฝั่งขวาบ้านเรา
ใช่เหรอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีโอกาสที่มันจะมา
โอเคจัดไปจัดไป โอเคครับไป let's go ฮู้
โอ้
ต่อไปคือเอาสีชมพูใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าสีนะครับเป็นขบวนการเลยไอ้มด X
ขบวนการป้องป้องชึง
ตึงจริงจริงป้องป้องชึง <laughs> เฮ้ยลืมมาเก็บ diamond ด้วย
โอเค
สีชมพูใช่ไหม ฮึบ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 ต่อบล็อกเอาไว้ทางเป็นทางหนีที่ไล่ครับ โอเคฮะลุยต่อลุยต่อลุยต่อ โอเคครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว สีขาวตกไปครับตกไป โอเคเก็บ diamond ครับอุ้ย diamond เขามีห้าก้อนอ่ะ
โอ้
เก็บไปด้วยก่อนดีกว่าวะ ว่าจะไปบวกเขาหน่อยเอาเก็บเยอะๆเก็บเยอะๆนะ
โอเค ได้เลยลูกพี่
ฉันจะลุยเองแลกระเบิดไว้ให้ด้วย
ได้เลยลูกพี่
ลูกพี่ <laughs> ลูกพี่คืออะไรวะ ไปครับไปครับ สีชมพูตอนนี้รู้สึกว่า
ว่า
ลูกเดียวก็อาจจะทำให้ระเบิดได้เหมือนกันเอ้าสีชมพูเตียงแตกแล้วนี่
อ๋อเหรอ
เอ้า
อ๋อตายไปแล้วนี่
โอเคงั้น โอเคโอเคไหวอยู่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 ทีเดียว
ลูกพี่
ทีเดียว เอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ โอเคตอนนี้ ต้องบวกกับสีขาว เดี๋ยวกันบ้านดีๆนะ
ลูกพี่
ว่าไง
อยากได้ emerald ไหมเอ้ย ender pearl ไหม
ไม่อยากได้ตอนนี้คืออยากได้ระเบิดไประเบิดบ้านมันเดี๋ยวกลับไปเอา
โอเคมีสองลูกแล้วลูกพี่
หนึ่งลูกก็ยังไม่พอ
สี่ลูกก็น่าหัวเราะ
มานี่พวกมาเลยมาเลยมาเลยรออยู่รออยู่มามาโดดมาโดดมา โอเคไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปสองไปสองโอเคไหวอยู่ไหวอยู่แต่ตอนนี้กลับก่อนต้องกลับก่อนต้องกลับก่อน
กลับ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 
เป็ดนะมันเป็ด เดี๋ยวกลับก่อนก่อน
แต่อัปเดตเสื้อให้แล้วนะพี่ลูกพี่
ดีมากดีมากลูกน้อง ทำดีทำดีทำดี
ครับ
โอเคตอนนี้เอ่อ emerald เหมือนมีคนขโมยไปแล้วตอนนี้เหลือกี่สีอะ
ไปมาเล่าเขาเอาไปเองอะ
ไม่ไม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
สีขาวสีไหนใกล้สุดอะ
มาเซ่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 ฉันก็พีพีเป็นนะเว้ยเออ คิวให้หมด ตอนนี้เดี๋ยวเขาจับกลับไปเอาระเบิดนะ โอเคนะมีมีกี่ลูก
มีสองลูก
เยี่ยมเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกขอร้องขอร้องขอร้อง เธอรักอะไร
เอาร้องก็ใช่
เฮ้ย
<laughs>
ไหนไหนไหนของดีไหม
โอเคเดี๋ยวเขาจะสร้างโกเลมพ่อบ้าน
ไหนเอ่อมีดาบเจ๋งๆสักอันไหม
ไม่มีอ่ะ
ขอดาบเท่ๆสักอันไม่ได้เหรอ
ไม่มี เอาเอา emerald ไปทำดาบดิดาบ diamond อ่ะปึ๊บ สิบหกอันสิบหกก้อน
โอเคเขาจะไประเบิดเตียงสีขาวละ แล้วเจอกันนะเจอกันเมื่อชาติต้องการเอ้ย เขาแลกชุดเกราะจากไอรอนหน่อยดีกว่าให้มันหนาๆหน่อย
ระวังตัวด้วยนะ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 
ก็บอกน้านี่บอกอะไรเขาล่ะ
เออเออเออ เดี๋ยวเขาต้องการ diamond
โอเค
ฉันต้องการ diamond ตักติ๊กตักติ๊กติ๊ก
เอาอันนี้ อย่า อย่ามาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊ก
ทำไมเหรอ
ไม่เอา ไปกำลังไปตอนนี้ผมจะไปบวกสีขาวให้รู้แล้วรู้รอบไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเหลือสี ตอนนี้มันเหลืออีกสี่ใช่ไหม คือผมก็กลัวบ้านแหกไงก็เลยให้บีกันถ้าไปบวกด้วยกันก็น่าจะชนะได้ง่ายๆไงใช่ไหม
ใช่ไม่เอาเราต้องระวังบ้านบ้านเท่ากับชีวิต
เออ โอ้โหชีวิตเลยล่ะเพราะชีวิตคือชีวิต
คือชีวิต
โอเคครับผม โอ้ยอย่าแหลกพวกอย่าแหลกขอร้อง
<laughs>
เฮ้ยอย่าแหลกดิ
ยังไม่จบ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าเป็นอย่างนี้ขอร้องนะ
ยังยังไม่เลิก
ยังเออแกยังไม่เลิก เดี๋ยวครับไป
<laughs>
let's go
อ่า diamond อีกสองก้อนนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ชุดแล้ว
บอกเลยครับมามาเพราะความมั่นใจ
ฮะ
อุ้ยแม่งมีธนูโอ้ย โอ้ยเออมันยิงมา
มันมีเหรอ เขาก็มี
เฮ้ยมันยิงมาได้ไงอ่ะไม่เห็นมันถือธนูเลย
โอ้ธนูมาไกลถึงบ้านเลยนะ
ธนูมาจากไหนอ่ะ มีลูกเดียวเหรอ มีธนูมีธนูจริงด้วยมีธนูจริงด้วยโอ้ยโอ้ย
ระวังตาย
โอ้ยโอ้ย
เพราะว่าเธอเอาไปเอาทำ ender pearl ไหม
มีธนูจริงด้วยธนูจริงด้วยเออว่ะเขาไปเอา Ender Pearl เดี๋ยวนะเฮ้ยแต่มันก็ต้องไประเบิดอยู่ดีป่ะวะ
เออ ก็ ender pearl แล้วก็วางระเบิดปะ
ว้ายโอ้โห โอ้โหเธอเขาตกตายระเบิดสี่ลูก
โอ้ ทำไมเป็นคนแบบนี้
มันไม่ไหวอะเธอมันมีธนูยิงเขาอะ
เดี๋ยวใจเย็นก่อน รอระเบิดสักสองลูกสามลูก
โอเคโอเคงั้นงั้นเดี๋ยวเขา
เอาธนูไหมล่ะ เขาไม่อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไปป่วนมันก่อนแล้วกันนะ
โอเคไปป่วน เฮ้ยป่วนมากระวังโดนป่วนนะเว้ย
เฮ้ยไม่กลัวเว้ยไม่กลัวครับเสียตายเป็นตายครับผมผมบอกแล้ว
เนี่ย ดูดิอัปเกรดอะไรได้อีก
หัวระเบิดสี่ลูกเสียดายมาก
อัปเกรดจะครบแล้วอะ
แม่งเกลียนเว้ยมันเห็นว่าเขาเห็นมันก็เลยแอบยิงเขามันไปหลบข้างหลังแล้วมันก็ยิงเขา
อ๋อเหรอ
โอเคโอกาสมาโอกาสมา
โอกาสมาต้อนรับดิ
บวกไปดีครับบวกไปดีครับบวกไปดีครับ อุ้ยอะไรอะไรอะไรขอร้องอะไร โอ้ยอุ้ยเธอ ไม่คือตอนเนี้ย
เฮ้ยสีฟ้ามา
มาบ้านเธอเหรอ
อยู่ตรงกลาง เหมือนกำลังจะมา
โอ้โหแม่ง
ฮะแหลกเหรอ
แม่งกันเตียงด้วยเนี่ย obsidian อ่ะ
โอ้ กี่ลูกวะน่ะ
ไม่ไหวว่ะเปิดเปิดไปสามลูกแม่งก็ไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยวนะ obsidian เหรอ
เอ้ย
สี emerald ระเบิดไปสามลูกก็ไม่ระเบิดเหรอ
เออแม่ง
แสดงว่าต้องขุด
มันเป็นมันเป็น obsidian ไง
เออ สร้าง golem ตรงไหนดีอะ
ข้างหน้าเลยก็ได้แถวข้างหน้าเนี่ย
กลัวมันตก
เนี่ยเขาโยนของมาให้ละเดี๋ยวเขาไปบุกสีฟ้าก่อน เป็นไรเว้ย
อย่าอย่าตกนะลูก อย่าตก
<laughs>
อย่าแพง
เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ iron
โอ้จริงเหรอ โหโคตรแพงอ่ะ สองคนนะมันพอไหวไงแต่ถ้าแบบเจอสี่คนเงี้ยเราบุกไปเจอสี่คนมันไม่ไหวไง ไม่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 โอเค ผมไม่น่าเสียลูกไฟไปกับเมื่อกี้เลยวะ ตายโอเค สีเขียวไม่มีประเด็นว่ะเฮ้ยสีเขียวกับสีฟ้าไม่ตีกันหรือไงวะ เอาสีฟ้าแหกไปแล้วนี่
ยังไม่แหก
แหกแล้วนี่เขามาดูเตียงมันอยู่นี่ไง
ยัง ยัง
มันมีสีฟ้าสีฟ้าอ่อน ใช่ไหม
เออฟ้าอ่อนฟ้าอ่อน
เขาไม่มีระเบิดว่ะ เขาไม่มีระเบิดอ่ะเธอถ้าเขามีระเบิดนะ เขารู้แล้วไปเอาของสีฟ้าดีกว่า ถ้าเขาถ้าเขาไม่ระเบิดนะเขาจะไปกระทืบเขียว แป๊บแป๊บแป๊บ ขอทองหน่อยนะเพื่อนนะ ฮึบโอเคโอ้โห
ใครเพื่อนแกวะน่ะ
เธอทองสิบแปด
โอเลมอย่าขวางแม่สิจ้า
ฮะ
ทางนู้นหรอกเออไปทางนู้นไปทางนู้น เออ
แล้วส่งไอรอนไป โอเคตอนนี้พร้อมมาก นี่สองทีมสองเองนะเนี่ยแต่มันหลายสีไง
ไม่มีใครสามารถพังเตียงเราได้คืออ่ะอ่ะ
เฮ้ยสีเขียวแม่งเอาเว้ยเอาเว้ยเอาแล้วครับ จนต่อแล้วครับผม โอ้โหเธอ
อืม
obsidian อีกแล้ว ยังไงก็ไม่ได้ว่ะเธอยังไงก็ต้องจอบว่ะเออ
ปุด
จอบ diamond มันใช้เท่าไหร่วะเธอดูดิ
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
ไม่ไหวว่ะมันตีไม่ตายอ่ะ
ไดมอนด์เหรอ
ต้องใช้อะไรขุดวะ
สิบสองโก
สองโกเหรอ โอเคงั้นก็ง่ายละ
มีอยู่สิบแปด
เขามีเขามีเขาเจอแล้วเขาได้แล้ว แต่ตอนนี้คือเขาขาดเพชรไอ้นี่อยู่เนี่ยก็ต้องเอาระเบิดไปหนึ่งลูกก่อนเพื่อที่จะ ระเบิดมัน โอเคระเบิดหนึ่งลูก
You don't have animal
โอเคลุยรอบนี้แล้วเว้ยขาซิ่งมาเว้ย
อะไรไว้ขาซิ่ง
อ่ารู้จักว่าไว้ขาซิ่ง
รู้จัก
นะมาแล้วครับ
ไม่ต้องกลัวเตียงเรายังไม่พัง
โอเคกันดีๆนะตอนนี้ใช้กำลังตะลุยตุ้มปูตุ้มปูให้
ตุ้มปุ
ฮึบรอบนี้ รอบนี้ได้ชัวร์ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยหน้ามืดหน้ามืดตามัว อุ้ยกลัวเล็มว่ะ อุ้ยกลัวเล็มว่ะเธอ ไม่ไหวไม่ไหว
มีใครแพ้ชนะไหมนะ
ผมไม่ไหวว่าเธอเลือกเขาไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้โหวางบล็อกไม่ได้ด้วยงานเข้าละ เลือดเขาไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยว
มันเขาขอ regen เลือดก่อนไม่ได้เอาแอปเปิลทองมาไงประเด็น เฮ้ยสีขาวมันสีขาวมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย
เวลาฟาร์มของมันเยอะ
โอ้ยมันไม่ตายอ่ะโอ้ยเอามันไม่ได้อ่ะเธอ
ใจเย็นครับพี่ ลูกพี่ใจเย็นครับลูกพี่
ทำไงดีอ่ะ งั้นก็ต้องเอาสีขาวอ่ะ
ปาลูกไฟรัวๆได้ไหม
งั้นก็ต้องงั้นก็ต้องสีขาวอ่ะแหละเธอ ยังไงแม่งก็ไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวรอให้แข็งแรงกว่านี้เดี๋ยวไปช่วย
อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแลกยาใช้อะไรบ้างวะ emerald โห emerald
เออยาล่องหนน่ะ
ใช่ใช่เนี่ยกำลังคิดอยู่นี่ไง เอ่องั้นเขาเดี๋ยวเขาไปเก็บของแล้วกัน
โอเค
รอบนี้ต้องเอาให้ได้เลย คือเมื่อกี้เข้าไปใช่ไหมพอตีมตายปุ๊บไปเจอ golem อีก golem ปุ๊บเขาก็จะตายอยู่แล้วเมื่อกี้ สองตัวโดนลุมกระทืบอยู่ไงเฮ้ยเกมนี้มันนานไปปะวะ เขาต้องบุกเขาต้องกระทืบมันให้ได้อะแต่เขาไม่มีถ้าเธอไม่กันบ้านเราก็อาจจะแพ้ก็ได้นะเว้ย คือเขาอยากให้เธอไปด้วยไงแม่ง
เหมือนมีคนมามีคนมา
ที่ที่เธอเหรอที่เราเหรอ
สีขาว
ไหนตรงไหน
เอ้าเธอนี่หว่า
เขาดิ
ใจหมด
ตอนนี้เธออัปเกรดเต็มไปยัง
หมดแล้ว
ทุกอย่างเลยเหรอ
เหลือแค่พวกธรรมดาพวก
โอเคโอเค เขาใช้วิธีนี้แล้วกัน ถ้าล่องหนไปเขาไอ้เนี่ยมันจะเห็นปะวะ มียาล่องหนยาหายตัวยาล่องหนยากระโดดสูงแล้วก็ยา speed ถ้าล่องหนก็ต้องถอดเสื้อถึงจะมันถึงจะไม่เห็นเขา ไงดีวะเขารู้เขาคิดแผนออกละคิดแผนออกละ โอเคเอางี้แล้วกัน หูเธอมันกันนั้นแน่นหนามากอะสีเขียวอะ
เล่นเท่าเราปะ
ไม่แน่อะไม่แต่มันกันรอบนอกด้วยไง
อ๋อ
โอเครอบนี้คือกินยา speed กินยา จัม แล้วก็ เฮ้ยทำไมมันถอดชุดไม่ได้วะ
ขอไม่ได้
อ้าว อ้าวหนโดด สอง สาม สี่
อัปเกรดหมดละ
หูโกเลมสองตัวเธอไม่ไหวว่ะ
ไม่ไม่ไม่คิดจะบวกคนอื่นกันเลยเหรอ
อืม เฮ้
เฮ้ยตีได้ไงวะ
โอ้เขาจะเขาตายอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีได้ละ
โหแต่ของเขาแน่นมากเลยอ่ะโอ้ย
แต่ตีได้ไงวะน่ะ
นี่ได้ดิ โอ้ยเตียงขาวก็เหมือนกันเอาไงดีวะเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยมากเอาตรงอย่างเหนื่อย
<laughs>
โหแม่งชุด diamond แล้วว่ะเธอ ไม่ตายว่ะโอเคตาย emerald มันชุด diamond กันแล้วอ่ะสีขาวอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้คือสีเขาว่าสีสีชมพูอ่ะสีชมพูตายแล้วต้องสีฟ้าอ่อน สีฟ้าอ่อนอ่ะน่าจะของแน่น พึ่ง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 โอเค สีฟ้าอ่อนอ่ะของแน่นแน่เลยเพราะไม่มีใครบุกไง เธอระวังสีเขียวเหลือหนึ่งโอเค โอ้ย เขาฆ่าแหลกลานเลยนะเนี่ย โอเคได้แล้ว diamond แล้วก็เฮ้ย
สีอะไรอ่ะ
สีอะไร สีเหล้าเหรอสีเหล้าสีอะไรวะ
เฮ้ย สีเราสีเทา
เอ้า
แล้วมาได้ไงอ่ะ
ทำไมไม่ดูอ่ะ
ไม่มีไม่เห็นมีใครมาเลย
ฮะ
งง
อ๋อมันไอ้นี่ มันเป็นเวลาให้เตียงทุกคนพังหมด
อ๋อตกใจหมดเลย
เออ โอเคทีนี้ เตรียมบวกเดียวแล้วเธอ โอเคทีนี้ก็ฆ่าอย่างเดียวแล้วเอาชุดหนาๆนะ เขาก็งงเฮ้ยเขาก็ไปดูอ๋อมันเตียงพังทุกคนนี่หว่า โอเคเธอเอาดาบ diamond ไปใช้ อ่าเขามีดาบเขามีให้อ่ะเอาไป ตอนนี้ชุดก็แน่นแล้วเหลืออะไรวะแอปเปิลทอง เธอเก็บ emerald ไป
ไหน
ที่พื้น สะดุ้งหมดเลยนะ
เออ
ดุ้งเฮือกเลยอะไรวะ เฮ้ยนั่นแหละศึกตาสุดท้ายเว้ย ผมมาเล่นนานมากอะคือเล่นจนจนแบบว่าระบบมันต้องตัดเตียงออกให้เหลือแต่คนมาสู้กันอะ
นั่นดิไม่งั้นก็คุ้มกันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่จริงๆไม่งั้นมันก็ไม่จบไง โอ้โหไม่ธนูอ่ะต่างคนต่างยิงไปเออดีเราก็นั่งดูมาแล้วกัน <laughs> เธอ เอ้ยมาล่อมันเอาไปแลกธนูได้ปะ
เขามีธนูอยู่ได้
ดีปะธนูอะ
ใช้โกนี่หว่ายี่สิบสี่
เอาไงดีเราไปไปหาโกเฮ้ยเธอลองโดนธนูยิง เราไปหาโกมายิงมามาแลกธนูมายิงกันมันกันไหม
เขามีธนูแต่ธรรมดา
เกมนี้แม่งหนักใจเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าแลกถ้าถ้ามีแบ่งไปแลกแอปเปิลทองได้ก็แลกมานะ หุย
เธอมัน warp มา
เขาได้ยินเสียงอยู่
มัน warp มาหาเขาอะ
ที่ไหน
ที่ที่ที่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยล่วง
ใช่เหรอ
อ๋อ
โอ้ยท่านลูกธนูเยอะป่ะน่ะ
เยอะมาก
<laughs>
โหหัวร้อนเลย
ทำไมอ่ะ
เขาไม่น่าไปยืนโดเลย
เออเธอไม่ไม่ระวังตัวเลยอ่ะ ทำไงดีวะเหลือคนเดียว <laughs> เธออยากกลับมาไหมอุ้ยใครธนูวะ
ไอ้ขาวไอ้ขาว
มันซ่ามันซ่าเดี๋ยวก่อน
ฆ่าเขาต้องแก้แค้นให้เขา
อ่าโอเค แล้วแก้แค้นให้นะ
มันยิงโกเลมใหญ่เลยอ่ะอ๋อโกเลมของแม่
มันอยู่ไหนอะ
มันกำลังเข้ามายิงโกเลมอยู่
อ่าไอ้เคเบิล
เธอเธอมันมายิงไฟให้ล่วงเลย แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ชุดไดมอนด์เขายังไม่ได้
เธอมันเอ็นพอมาเอ็นพอมาเอ็นพอมา โอ้เลือดตั้งเร็ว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 มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เขาหรือมันจะตายกันปะ
สิบแล้วหกสี่สามสองหนึ่ง
เออ
เยี่ยม
ตายปะ
ตาย
โอเค
มันไส้
โอ้ย ทีเนี้ย
โอ้
ฮะ
สีฟ้าสร้างน้ำเป็นน้ำพุเลย
<laughs> แล้วเดี๋ยวคิดดูดิ
โอ้ตียากแน่
เออไงแล้วเขาจะบอกมันยังไงนั่นน่ะ
เธอต้องสอยระเบิดลงอะ
ระเบิดเหรออุ้ยโอ้โหได้ได้ได้ เดี๋ยวนะแลกเปิ้ลทองกัน โอเคลูกธนู
เออสีฟ้ามาสีฟ้ามาคนหนึ่ง
มาแล้วเหรอ
ตังมามันเสร็จเล็งเธออยู่
ตรงไหน ไหนวะ
นั่นอะ
ไหนวะ
ขวาอะขวาบนอะโหอย่าไปนะมันสร้างตัวเล็กๆเต็มเลย
โหมังกรมังกรมังกร
อะไรเดสอะ
มังกรเคลียร์ไง
โอ้ เกียอะไรอะ
ก็คนมันนี่นี่ไงมันจะได้จบ อ้าว <laughs> เห็นไหมเห็นไหม
เอ้า ทำไมตายอ่ะ
warp มาหาเขาแล้วมันก็ตายตกตายเอง
เอ้า
มันมันติดกำแพงไง อีสีอยู่ไหนวะเธอ
อีกคนนึงใช่ไหม
อยู่ไหน
แอบอยู่ในน้ำ
ที่ฐานเหรอ
ฐานสีฟ้า
โอเคโอเคบวกมาเลยแล้วกันหนึ่งหนึ่งละเอ็นเนอร์มังกรแม่งนี่เขาอะ ว้าวเฮ้ย เฮ้ย
เธอไปไหนอ่ะ
เขา warp มาเขา warp มา หูแหลกมาก มันอยู่ไหนวะ หูเธอมันแหลกมากอะ
เธออยู่ไหน เออเออใช่น้ำมาดิ
โอ้งานเข้าแล้วเขาจะตายเพราะเงี้ยแหละ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อุ้ยมันมันโอ้ย
เธอลงมา
โอ้ยโอ้โหเธอจะตายละ
เห็นมันปะเนี่ยมันยิงธนูเธออยู่อ่ะ
เขาจะตายแล้วเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไป
มันแหลกเกินอ่ะ
เฮ้ยระเบิดอะไรวะเนี่ย
เขาเขาระเบิดเขาระเบิด อ๋อเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
อะไรจะขนาดนั้นวะ
ตายยัง
ยังยัง
มันอยู่ไหนวะ ตายแล้วเขาไม่มีแอปเปิลทองด้วย มันแหลกเกินว่ะเธอ
มันมีสปาชเฮ้ยมันยิงเธออยู่เธอลงมานะเธอปาระเบิดลงมา
บวกเลยดิ บวกเลย ไม่รอแล้วจังหวะนี้บวกแล้ว มาเว้ย แพ้ชนะอยู่นั่นแหละ หูมัน diamond ทั้งตัวเลยเหรอ
เออไม่มีอะไรแล้วเหรอ
หนีทำไมวะ เฮ้ย หาย
ตีรัวๆตีรัวๆ
อยู่ไหนวะ มองอะไรไม่เห็นเลย
นู่นน่ะอยู่ข้างหลังขึ้นน้ำไปแล้วแม่งเกรียนอ่ะไปนู้นเออ
โอ้ย มังกร มันแหลกอะตายยัง วู้ชนะไหม
ล่วงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย มัน มันวาร์ปชิป โอ้ ชนะเย้
ชนะชนะโอ้
โอ้โห
เออ
แม่ง
กี่ชั่วโมงถามดิ
โอ้โหสี่สิบนาที
โอ้
ก็โอ้โหปวดคอปวดไหล่ปวดตูดปวดปวดหมดเลยตอนนี้คือเล่น
โอ้ ปวดหัวหัวร้อนด้วยเนี่ย
เออคือลุ้นมากแล้วแบบคือตอนที่กระโดดไปแม่งโคตรแหลกเว้ยมันแหลกแบบมันเพราะมันน้ำเยอะแล้วมังกรก็โอ้ยแต่ปักเดี๋ยวปุกเดี๋ยวปักอะไรนั่นก็อะไรของมันก็ไม่รู้เว้ยคือแบบคือโอ้โหชนะเป็นการชนะที่แบบ
<laughs> แบบ
เป็นเป็นแมตช์ที่แบบโอ้โอเคก็เกิดถ้าเกิดชอบ BedWars ของเราอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กด
แชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยอ่า
กด อ่าครับผมก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมไลค์กันเยอะๆเลยนะเราจะได้รู้เออแม่งโอ้เหนื่อยสุดๆมาแล้วบาย
เออเผื่อเราจะเล่นต่อ บาย